คุณผู้ชมครับผู้ประกาศข่าวสาวช่องดังก็ยังไม่รอดนะครับตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ปลอมมาเป็นตำรวจยศผู้กำกับครับหลอกให้โอนเงินสูญไปถึงหนึ่งล้านบาทครับคุณผู้ชมนี่นะครับหลายคนก็บอกว่าโอ้โหทำไมถึงตกเป็นเหยื่อได้นะครับน่าจะมี ความรู้น่าจะเท่าทันรู้เท่าทันสินะครับเนี่ยครับเมื่อวันนี้นะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีพิธีกรสาวรายหนึ่งนะครับเธอตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ สูญเงินไปถึงหนึ่งล้านบาทด้วยกันนะครับ Facebook พิธีกรสาวรายนี้เนี่ยเธอโพสต์ภาพเล่าเรื่องที่เธอน่ะไปพบเจอมาครับบอกเล่าแชร์ประสบการณ์เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเช้าวันที่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมานะครับ เธอเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพที่อ้างตัวเองว่าเป็นตำรวจสภ.เมืองระนอง เสียเงินไปหนึ่งล้านบาทเลยครับซึ่งเป็นเงินเก็บจากการทำงานที่ได้มาด้วยความยากลำบากมาก อยากเล่าสิ่งนี้เพื่อเป็นอุทาหรณ์ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจัดการคนแบบนี้ออกไปจากสังคมไทยให้ได้ นี่นะครับแล้วทำไมจู่ๆถึงโอนเงินให้เขาถึงหนึ่งล้านนะครับเดี๋ยวมาฟังวิธีการกลวิธีที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยใช้กันและเราต้องไม่ตกเป็นเหยื่อซ้ำเหมือน ผู้ประกาศคนนี้นะครับมิจฉาชีพเนี่ยบอกเขาว่าเขาเป็นผู้ต้องหาในคดีฟอกเงินระดับประเทศครับแล้วก็เป็นคดีอาญา เธอได้ยินคำนี้เธอเลยตกใจมากครับเพราะว่าเธอเนี่ยไม่เคยทำสิ่งผิดกฎหมายใดๆเลย เธอก็บอกกับมิจฉาชีพที่ปลอมเป็นตำรวจเนี่ยบอกไปว่าไม่เคยทำเรื่องทุจริต มิจฉาชีพเนี่ยเขาบอกว่ามีชื่อ ผู้ประกาศคนนี้ หนึ่งในเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ต้องดำเนินคดี คุณอ้อก็เลยบอกไปว่าจะรู้ได้ยังไงว่าคนที่คุยอยู่เนี่ยเป็นตำรวจจริง เขาก็ขู่ว่าจะเพิ่มคดีข้อหาหมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่ เขาทำทุกอย่างให้ กลัว ข่มข่มไม่เหยื่อกลัวบอกว่าเป็นตำรวจนะครับซึ่งมิจฉาชีพก็บอกอีกว่าถ้าไม่ได้ทำและอยากจะยืนยันความบริสุทธิ์เนี่ย ก็ต้องให้ความร่วมมือกับตำรวจในการให้ข้อมูลและก็ให้ปากคำทุกอย่าง ห้ามปิดบังและจะต้องเป็นข้อมูลจริง หากพบว่ามีการโกหกบอกไม่ครบจะโดนคดีให้ความเท็จ นี่นะครับ ยังมีการบอกว่าจะทำการบันทึกเสียงในการให้ปากคำไว้ด้วยหากไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยจะดำเนินคดีและออกหมายจับ ผู้ประกาศคนนี้เขาบอกว่า จะโดนข้อหาขัดขืนคำสั่งตำรวจด้วยตอนนั้นเนี่ยเขาก็เป็นกังวลครับแล้วก็กลัวว่า โจรขู่เราสารพัดเพื่อให้เราหลงเชื่อนี่ครับเขาบอก เขาก็เลยขอดูบัตรตำรวจก่อนให้ปากคำ มิจฉาชีพคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ก็เลย add ไลน์แล้วก็ส่งรูปบัตรตำรวจมาให้ทางไลน์และเขาก็พูดหมายเลขคดีรายละเอียดคดีรวมถึงกลุ่มคนที่แอบอ้างชื่อ ถึงเราส่งรูปผู้ต้องหามาให้เราดู มิจฉาชีพพูดทุกทางให้ผู้ประกาศคนนี้หลงเชื่อ และเธอก็หลงเชื่อครับ หลังจากนั้นเนี่ยมิจฉาชีพที่ปลอมเป็นตำรวจเนี่ยเขาเขาก็สอบสวน เธอประมาณครึ่งชั่วโมงครับ บอกว่าจะต้องยึดเงินของผู้ประกาศคนนี้เนี่ยไว้เป็นของกลางก่อน เพื่อตรวจสอบกับปปงก่อนนะครับ เป็นผู้บริสุทธิ์จริงไหมนะครับ และเขาก็ให้ ผู้ประกาศคนนี้เนี่ยโอนเงินไปให้เขาทั้งหมดเลยจำนวนเงินกว่าล้านบาทหมดบัญชีเลยนี่ครับ เธอบอก ตอนนั้นเนี่ยเธอคิดว่าเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ และให้ความร่วมมือกับตำรวจ เธอก็จึงปฏิบัติตามคำสั่งของมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้ไป หลังจากวางหูไปครับ ก็เข้าไปดูในไลน์นะครับผู้ประกาศคนนี้บอกเข้าไปดูในไลน์ของตำรวจคนนี้ เขาลบข้อมูลที่ส่งมาให้ หมดแล้ว ถึงได้ทราบว่าโดนหลอกครับคุณผู้ชม เธอก็บอกว่าเธอเนี่ยเก็บหลักฐานไว้ก่อนหน้านั้น และบันทึกเสียงเขาเอาไว้ ส่งมอบหลักฐานให้กับตำรวจเพื่อดำเนินคดีต่อไป ในระหว่างที่เธอเนี่ยรอแจ้งความเนี่ยมีผู้เสียหายที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชื่อเดียวกันเนี่ยมุกเดียวกัน หลอกให้โอนเงินเหมือนกันเข้ามาแจ้งความอีกสี่คนครับคุณผู้ชม การที่รู้เท่าไม่ถึงการเพื่อจะแสดงความบริสุทธิ์ใจกับตำรวจ เราอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้มิจฉาชีพเนี่ยมีเล่ห์เหลี่ยมเยอะมากทำให้เราหลงเชื่อทุกทางสูญเสียเงินมากมาย เหตุการณ์นี้เนี่ยถือว่าเป็นอุทาหรณ์ครับหรืออาจจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเราคนในครอบครัวเรา จำไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับอย่าไปโดนหลอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตำรวจก็ต้องติดตามคนกลุ่มนี้มาลงโทษตามกฎหมายเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแล้วก็ไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกนะครับมีหลายมุกเหลือเกินนะครับสมัยนี้หากินกันข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ